ก๋วยเตี๋ยวจ้าก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวตอนเย็นแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวตอนเย็นมากินก๋วยเตี๋ยวตอนเย็นนะคะ อยู่บ้านวังไห้ เบิ่งตู้กับเขาวเพิ่นตู้ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นอ่ะ ก๋วยเตี๋ยว
เบอร์เธอเขาเขียนไปนอก
จ้า
เขียนก็เปิดประตูไปอันหน้า
ก๋วยเตี๋ยวกลางซอยเด้อซื้อบ้านเพิ่นซื้อร้านก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวกลางซอย คุณเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นว่าลูกชิ้นกันย่างลูกหัวกระใส่
ย่างตัวใส่ให้ใหม่ ย่างรู้ว่าบางทีเบิ่งให้อยู่มื้อนี้ เขาอีสาวเขาอีนุชตัวมื้อนี้มาเหมาถาดหนึ่งเลย
เออ
เหมาก๋วยเตี๋ยวเหมาอัน
ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวกลางซอยนะคะ อยู่บ้านวังไห้
หมู่10จ้า
หมู่10หมู่10บ้านวังไห้วังไห้เก่านี่ล่ะจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวเพิ่น วังไห้เก่าวังไห้ใหม่
เก่าละหมู่10นี่
ลูกชิ้นอันนี้
ก๋วยเตี๋ยว
Enjoy
ก๋วยเตี๋ยวกลางซอยคุณ
Enjoy ครับ
Enjoy ครับผม อันนี้มาม่า
อันบักอันนั้นไปเอื้อนให้
อันนี้เส้นขาว
ผู้ใดห่อ ห่ออันใดใส่ถุง
ไอมีเหลืองสองก้อน แล้วก็อีกหนึ่งก้อนของนาโน
สองถุงอันหนึงหนึ่งก้อนอันหนึงสองก้อน
จ้า มาซื้อกาแฟจ้ามาซื้อกาแฟนี่ กาแฟ อยู่กลุ่มศรีวิไล อยู่กลุ่มศรีวิไลกาแฟ20 บาท 20 บาท 20 บาท ฮอต ชาเฟ่วะ
ฮอปชาเฟ่
ฮอตชาเฟ่ท็อป
ฮอปฮอป
ฮอป เออ ฮอป ชาเฟ่ เด้เบิ่งเจ้าของร้าน
ขอลอง
เด็ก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 ๆ บอกมีสุอยางเลย กาแฟ ชาไข่มุก มี
ไข่มุกทุกแก้วค่ะ
ฟรีไข่มุกทุกแก้วว่าซั่น เออแก้วละ20 บาท อยู่คุ้มศรีวิไล20 บาท มันลูกชายเพิ่นเฮ็ด
อีแบบผู้ชาย
โอ้โหกล้วยเพิ่นก่อนเด้อ
เอาโกโก้ให้เพิ่นก่อนเด้อเว้าควายหลายบ่ได้ยิน
ของกับคนอยู่ห่างโกโก้
มันบ่ได้ยิน
มาเอ้ยหมุนหมุนให้มากหมุนนี่นะ
นี่เด้ทาง คุ้ม ศรีวิไลนะคะ นี่คุ้มศรีวิไลบ้านคุ้มศรีวิไลตรงข้ามบ้านพยาบาลนี่ ตรงข้ามบ้านพยาบาลม่วน กาแฟจ้า ฮอปคาเฟ่ ชื่อฮอปคาเฟ่ กาแฟตอน 4 โมงเย็นจ้า กาแฟเย็นจ้า มาเด้อ กินกาแฟนำกันจ้าพี่น้องจ้า กาแฟ กาแฟ เย็นๆ จ้า กาแฟค่ะ กาแฟตอน 4 โมงเย็นจ้า กินแล้วเย็นชื่นใจเลยนะคะ โอ้ย กินไปชมดอกไม้ไป เย็น เย็น เย็นชื่นใจมากๆ เลยค่ะ กาแฟยามมื้อแลงจ้าพี่น้อง บ้านเฮาก็ส่ำบ้านเฮาเนาะ เฮ็ดหยังก็ได้ กินกาแฟตอนแลง บ่ต้องนอนกันละมื้อนี้ นี่ กาแฟฮอปชาเฟ่ ว่าซั่นเด้ กาแฟเพิ่นฮอปชาเฟ่ แซ่บคือซื่อบ่น้อเนาะ กะลองซิมเบิ่งเด้อจ้ะ อยู่บ้านศรีวิไล ตรงข้ามกับบ้านผู้ใหญ่บ้านมวลนะคะ ไผสนใจก็ไปแวะซื้อได้เด้อจ้าเด้อ แซ่บบ่แซ่บกะติเตือนติบอกเพิ่นได้เด้อจ้า เพิ่นจะได้ปรับปรุงรสชาตินะคะ จะได้ถืกรสถืกคอเฮาเนาะ ว่าเฮากินรสใด กินแบบใดเนาะจ้าเนาะ ฮอปคาเฟ่ ฮอปชาเฟ่ กาแฟค่ะ